สนับสนุนโดย Colla Health คอลลาเจนจากปลาสกัด 100%
ไปดูกันครับว่าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปไหนและทำอะไรตั้งแต่เวลาอะไร
<laughs> 7:30นะคะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเครื่องบินค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ
เดินทางไปเพื่อให้กำลังใจพี่น้องชาวสกลนครที่ถูกน้ำท่วมนะครับไปหลายภารกิจอะพูดง่ายๆทั้งให้กำลังใจทั้งไปตรวจดูไอ้อ่างเก็บน้ำแถมยังไปกวาดถนนด้วย
สกลนคร คือถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่เกิดรู้สึกแบบ เฉยๆกับนายกมาก่อนเนี่ยคุณว่าด้วยความเป็นนายกถ้าเกิดเขาเห็นเขาจะรู้สึกยังไง
หมายถึงเห็น
เห็นนายกเห็นตัวเป็นๆอะ ใจอ่อนเลยไหม
เอาจากประสบการณ์จริงนะ
อ่ะฮะ
ที่ผมเคยได้ทำงานกับนายกรัฐมนตรีแล้วนะ
อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงพื้นที่แบบนี้
อ่าฮะ
ผมเป็นคนจัดตารางจัดเวลาแบบปวดหัวมากนะแต่พอเห็นใบหน้าชื่นชมของประชาชนที่มาเวลาเห็นนายกนี่ มันก็ชัดมากนะ
ใช่ไหมคะ
ต่อให้นะ
อือฮึ
เอาความจริงเลยก่อนที่นายกจะเดินทางมาถึงนะ
ค่ะ
ผมอยู่ ในพื้นที่แล้วนะ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะเดินทางมาถึงนี่เสียงด่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ลอยเข้าหูมานะว่าโอ๊ยบักนี่นั่นมันบักว่าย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 แต่พอรถมาถึงโอ้ยหล่อแท้เด้ออย่างนี้เลยนะ
เมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย <laughs>
อีหลีอ่ะ
แมนบอ
อีหลีอ่ะ
<laughs> นะคะโดยเฉพาะท่านนายกประยุทธ์นี่ก็เดินตัวแบบจะสูงเกินชาวบ้านมาเลยนะคะเดินอาดอาดมาเลยก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็ถูกใจค่ะพี่น้องชาวอีสานก็ไปดูเนี่ยทั้งบิ๊กคลีนนิ่งทั้งไปดูพื้นที่ไปดูเขื่อน
ฮะ
เขื่อนที่ตกลงมันไม่แตกอะนะฮะแต่น้ำมันไม่อยู่อะ
<laughs> คือมันไม่มีสันไปแค่8 เมตรเอง
<laughs> เขื่อนมันไม่แตกแต่น้ำมันเก็บไม่อยู่ก็ปรากฏว่าก็ได้ใจท่านนายกนะคะไปดูเลยว่าไปแล้วเนี่ยนายกพูดว่าไงค่ะ
ฮะ
แต่สิ่งที่ผมอยากให้กำลังใจก็คือว่าเราก็ต้องอยู่ต่อไปให้ได้ นะอยู่ต่อไปให้ได้รัฐบาลก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันเข้มแข็งมันสมบูรณ์ขึ้นมันจะได้ไม่ต้องลำบากกันอีก นะอันนี้เป็นภัยธรรมชาตินะครับ ก็ สิ่งที่เราทำกันมาวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนั้นช่วยกันให้กำลังใจเขา แล้วก็ให้คนที่สูญเสียไปมีบางคนบอกว่าไปช่วยชาวบ้านแล้วก็จมน้ำตายอย่างเงี้ยตัวเองไปช่วยเขาแล้วตายเสียชีวิตก็ได้ทำกุศลมาอย่างยิ่งยวดนะก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะแต่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ระมัดระวังนะแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้เป็นกำลังใจเสมอ ในส่วนของคนอื่นๆนะส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนจากน้ำท่วมนะบางที่ก็ลดลงบ้างบางที่ก็ยังไม่ลดเมื่อกี้ก็ถามบางบ้านก็บอกว่ายังหุงแจกข้าวไปยังหุงข้าวไม่ได้เพราะแก๊สไม่มีไฟไม่มีไม่ถึง อันนี้ก็ฝากผู้ว่าดูในส่วนนี้ด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนให้กับเรารู้ว่าเราจะต้องอยู่กับธรรมชาติอย่างไรนะ มันอาจจะไม่ได้เกิดครั้งนี้ครั้งเดียวเราไม่อยากให้เกิดแต่มันอาจจะเกิดขึ้น เพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงเราต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะจ๊ะเรียนรู้บ้างเราจะได้รู้ว่า
นั่นก็คือบรรยากาศค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดนะครับแต่รูปต่อไปเนี่ยเป็นรูปที่มีการเอาไปแชร์แล้วต่อยอดกันอย่างชนิดที่เรียกว่าถล่มทลาย
ภาพจริงคือภาพนี้ค่ะ
ภาพจริงเนี่ยภาพนี้นะ
อุยตายแล้วไม้กวาดอยู่ตรงศีรษะพอดีแล้วโทษทีนะ
เข้าคอต่อเลยเนี่ยโอ้โหก้านคอพอดีเป๊ะๆเลยนะครับเนี่ย แล้วดูท่าท่านนายกที่เป็นรูปที่ไม่เบลอนี่เหมือนกับจะปื๊ดเข้าหน้าผมเข้าหัวผมนะ
แสดงว่าอยู่ที่บ้านได้ฝึกมาบ้างค่ะ
โดยที่มีผมเป็นหุ่นอย่างนี้นะครับ
<laughs> ได้ฝึกมาบ้างนะคะนายกเมื่อวานนี้ไปจับไม้กวาดจริงๆต้องจับกันกี่คนฮะ
คนนี้โอ้โห คืออันนี้เป็นรูป
เร็วมากเลยเอาช้าๆช้าๆหน่อย
เดี๋ยวช้าๆเอารูปจริงก่อนรูปจริงก่อนเอารูปจริงโอ้โหนี่ไปกีตาร์แล้วเอารูปจริงก่อนถอยหลังนี่รูปจริง
คือท่านนายกเนี่ยไปจับไม้กวาดแล้วก็กวาดร่วมกับเขาในโครงการ
ฮะ Big Cleaning
Big Cleaning ย้อมบ้านล้างเมืองที่บริเวณวัดพระธาตุเชิงชุมคือไปสกลจะไม่ไปกราบพระธาตุเชิงชุมไม่ได้นายกก็ไปแล้วก็ไปจับไม้กวาดโบสีชมพูที่นั่นจริงๆนะฮะ
นะครับ นะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีภาพที่มันก็โดนใจมากก็มีการเอาภาพท่านนายกไปตัดต่อใน Photoshop เหรอเดี๋ยวนี้เขายังใช้ Photoshop อยู่ไหม
คุณกับผมรุ่นใกล้ๆกันก็ Photoshop ก็ Photoshop เหอะนั่นแหละครับภาพซ้ายคือภาพจริงเมื่อกี้นะฮะภาพขวาก็คือตัดต่ออันนี้ไม่รู้จักแล้วครับ
อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
Game of Thrones ป่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อทั้งหมดนี่คือแฮร์รี่พอตเตอร์หมดเลยอ๋อ
นี่ก็แฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนายกอยู่ตรงกลางเหรอฮะ
นายกอยู่ซ้ายครับเห็นไหมฮะคืออันนี้เหมือนกับพิธีจบหลักสูตรหรืออะไรสักอย่างที่ไอ้พวกนักเรียนจะต้องเอาไม้กวาดมานะแต่ว่าท่านนายกก็ไปเข้าแถวอยู่ อ๋อฝึกขี่
อ๋อ ฝึกขี่ไม้กวาดนะคะ
แต่ท่านนายกไม่ต้องขี่เก่งแล้วใช้กวาดเอา
ไม่ มันขี่ไม่ได้เพราะว่ามันมีโบติดอยู่
อ๋อนี่ ตู้ขารก
สีแดงด้วยนะสีแดงด้วยนะ
ไง
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกเมื่อกี้เห็นแล้วหลายรูปเลยนะฮะนี่อุ้ย
เอา อย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องปฏิบัติหน้าที่แทนไงไม่อยู่แล้ว
อย่างนั้นเปลี่ยนสีสมัยนะ
ได้ข่าวว่าไม่อยู่แล้ว
เปลี่ยนอาภรณ์สมัย ไปอีกรูปหนึ่ง
แล้วสองคนนั้นยืนไหว้ด้วย อ้าว
อันนี้พ่อมดพ่อมด
อ๋อกับคนนั้นด้วยชื่ออะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์
ค่ะนะคะ
นะฮะก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับ
แต่จริงๆแล้วท่านนายกไปก็ไม่ใช่กวาดอย่างเดียวนะคะ
ฮะ
ถืออะไรอะสายฉีดสายยางฉีดน้ำล้างด้วยขึ้นเรือไปดูหนองหานด้วยไปหลายที่มากเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือว่าครึ่งวันของนายกที่สกลนครเนี่ยทำอะไรได้มากมายนี่ไงเห็นไหม
นี่
นี่ของจริงของจริงของจริงเอาไปไหนอีกเขาดูหน่อยเขาดูหน่อยนายกทำอะไรบ้างครึ่งวัน
ครับ แล้วก็นี่กวาดเหมือนเดิมกวาดลานวัดเหมือนเดิม
อันนี้เอากวาดกวาดแล้วกวาดต่ำลงมาหน่อย มีอีกเอาไปเร็ว
ก็ยังกวาดอยู่
เอากวาดเหมือนเดิมไม่ไปนั่งเรือสักที
คนชอบคนชอบคนชอบ นี่มาแล้วมาแล้วนะอันนี้ก็ไปดูคนบาดเจ็บนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ
ขึ้นเรือยังขึ้นเรือยัง
ยัง
อันนี้ที่วัด โอ้จริงๆผ้าขาวม้าได้เยอะนะคุณ อันนี้ลงเรือแล้วลงเรือขึ้นเรือแล้ว
นี่ คือมันเป็นประเพณีครับถ้าคุณไปถึงจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยเขาผูกขึ้นมาถึงคอคุณเลยนะ
ค่ะ
ต้องแกะออกอะ
แต่ไม่มีถึงแก่กรรมนะ
ไม่ บางทีผูกขึ้นมาถึงใต้ราวนมอะ
แต่ผู้หญิงนี่ไม่ได้นะคะจะมาผูกมากขนาดนั้นดูไม่งามค่ะ
ทำไมอะ คือมันจะดูอ้วนใช่ไหม
อย่ามาผูกนะเพราะนั้นนายกหญิงเราถึงมีคนเดียวอะค่ะ
นะ
เพราะว่า
ไม่เกี่ยว
มันผูกผ้าขาวม้าไม่สะดวก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นะ
ค่ะแล้วนี่คุณปล่อยให้เขาหนีได้ไง
ใคร ผมไม่เคยคิดว่าจะปล่อยให้หนีหรอกแต่ยังว่าแหละ
คุณคิดว่าไม่อยู่นานแล้ว
ผมบอกแล้ว ถ้าอยู่ต้องจับได้แล้ว
เมื่อวานนี้คือชัดเจนที่สุดมันมี2กระแสมานานแล้วนะคะเรื่องพระธรรมชโยเนี่ยคือ1ถึงแม้นาทีนี้ก็ตามนาทีนี้ยังอยู่ที่วัด มีคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่ออย่างนั้น
ฮะยังอยู่ในขอบเขต 2,000 ไร่อ่ะ
2มีคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าไปนานแล้ว
นะฮะ
แต่เมื่อวานนี้ที่มันเป็นข่าวก็เพราะว่าคนที่พูดคืออธิบดี DSI ว่าเขาไปแล้วไปฟังเลยค่ะ
ยุโรปครับ บอกยุโรปบอกเลยยุโรปครับ
แล้วเขาแล้วออกไปทางไหนอะคะออกไปยังไง
น่าจะออกช่องทางธรรมชาตินะที่ข่าวที่เขาแจ้งมาว่าไม่ได้ช่องทางปกติครับที่ในข่าวเป็นอย่างนี้นะฮะเราก็ต้องตรวจสอบจริงไม่จริงครับ
อันนี้นานยังคะ
ก็ข่าวนี้ก็ยังได้รับอยู่
แล้วเราตรวจสอบไปทางยุโรปหรือยังคะว่ามีการเข้าไป
ตรวจสอบแล้วตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายอยู่แล้วถ้าก็ยังไม่ได้ยืนยันข้อมูลการข่าวเขาบอกมีลูกศิษย์พาไปแต่ก็ยังไม่รู้พาไปจุดไหนครับกำลังตามอยู่ครับผมเดี๋ยวชัดเจนแล้วจะบอกนะครับผมก็ตามอยู่ครับผมไม่
คุณไม่เชื่ออะไรบ้างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง
คำสุดท้ายของคุณอะ
ว่า
ที่พูดมาทั้งหมดอะ
ตายแล้วฉันจำ
ผมไม่เชื่ออะไรบ้างก็คำสุดท้ายของคุณอะ
เอาเป็นว่าที่เขาเมาส์กันอยู่เนี่ยเขาเมาส์กันว่ายังไงบ้างหนึ่ง ออกไปนานแล้ว สองไม่ได้หนี สามไม่ได้ไปช่องทางธรรมชาติ
ช่องทางธรรมชาตินี่ประเภทอะไรห้องน้ำท่ออะไรอย่างนี้เหรอ
วันนี้ที่เขาพูดกันคือออกทางปอยเปตใช่ไหมคะ
โอ้ยไปแบบสบายสบาย
แล้วก็ไปขึ้นเครื่องที่กัมพูชา
นะ
ช่องทางธรรมชาติที่เขมรที่กัมพูชาติดกับไทยมันแทบไม่มีแล้ว
ฮะ
คลองยังไม่รู้เลยอยู่ไหนไอ้คลองที่มีเป็นคลองธรรมชาติเนี่ยมันแทบจะถูกถมทั้งหมดมองไม่เห็นแล้วว่าเป็นคลอง
คือช่องทางธรรมชาติทุกวันนี้เก็บเอาไว้ให้แก๊งกัญชาเขาเอากัญชามาแปะเอาไว้ตามริมคูริมคลองอ่ะ
ใช่ค่ะและแถวตลาดลงเกลือแถวนั้นทั้งหมดที่เมื่อก่อนนี้เป็นป่าพุทราเนี่ย
ฮะ
มันไม่เหลือพุทราให้เป็นป่าแล้วมันเป็นตึกไม่รู้ล้ำไปในที่ของเขมรมาไทยไทยไปเขมรที่อะไรต่อมีอะไรมันแทบไม่มีชายแดนมันไม่แทบไม่มีอะไรที่มันเป็นพื้นที่ธรรมชาติแล้ว
ฮะ
มันจะต่างกันได้ว่าตรงนั้นมีเจ้าหน้าที่กับไม่มีเจ้าหน้าที่แค่นั้นเองแต่มันไม่มีความเป็นธรรมชาติเหลือ
แต่ก็เลือกนะ
เพราะฉะนั้น ก็คือว่าไปตามปกติ
ไป เลือกอ่ะ
ดีไม่ดีไปนานแล้ว
ฮะเลือกอุ้ย
เฮ้ย ของเขาแรงจริง
นี่เล่นของแรงนะคุณเห็นไหมของมาเลย
ของเขาแรงจริง
เลือกมากเลยไปยุโรป เห็นไหมคุณเลือกทวีปที่จะไปด้วยนะไปยุโรป
ไปยุโรปแล้วใช่ไหม
คุณเวลาคุณจะไปคุณต้องไปยุโรปนะคุณห้ามไปยุโรปนะคุณจำเอาไว้นะนะครับแต่ก่อนหน้านี้มันก็มีร่องรอยคุณอัญชลีพรที่เคยมีคนไปถ่ายรูป
ค่ะ
ชายผู้หนึ่งที่คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นโฆษกไงที่ไปโผล่อยู่ในยุโรปด้วยอ่ะเขาก็ว่ากันว่านั่นแหละไปกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าตอนนี้ไปแล้วล่ะเรารออีกทีก็ตอน
นะฮะ
grand opening กันละกันนะคะ
ฮะ
ว่าจะไปเปิดที่เยอรมันสวีเดนหรืออังกฤษหรือที่ฝรั่งเศส grand opening อะค่ะเปิดตัวค่ะ
ถ้าเปิดจริงนะ
ค่ะ
ถ้าเปิดจริงนะต้องถือว่าเป็นความกล้าที่จะทำลายจิตใจความศรัทธาอย่างชนิดที่เรียกว่าเหลือล้นนะเพราะก่อนหน้านี้ก็บอกแล้วไงว่าหลวงพ่อไม่ไปไหนหรอก
อือฮึ คืออย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเปิดตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากมันไม่ได้มีข้อหาเพียงแค่แต่งกายเลียนแบบสงฆ์นะคะ
ฮะ
อย่างคนอื่นเนี่ยเขาไปได้เพราะเขาเป็นเรื่องอะไรปาราชิกอย่างอื่นนะคะเป็นพระแต่ว่าดันมีลูกอย่างเงี้ยแต่กรณีนี้คือข้อหาฉ้อโกงนะคะคือข้อหาฟอกทรัพย์มันเป็นข้อหาที่เป็นสากลเพราะฉะนั้น
ฮะ
grand opening ที่จะไปเปิดตัวว่าฉันอยู่ที่นี่นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยคงจะไม่ได้เห็นภาพนั้นหรอกค่ะ
ครับนะครับแต่ว่าก็ดูกันต่อไปทาง DSI เขาก็ คือเกือบจะยืนยันแต่ก็ไม่ได้ยืนยัน
ค่ะ
พูดแล้วก็งงๆอยู่นะฮะ
อือฮึ
เมื่อวานนี้เนี่ย มันมีเรื่องราวต่อเนื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายกัน
ค่ะ
2เรื่องโดยที่เกิดทั้ง2เรื่องนี้เกิดกับเยาวชนหรือว่าผู้ที่กำลังศึกษาอยู่บางคนก็ไม่ใช่เยาวชนหรอกอายุ26ไปเรียนอยู่ก็ไม่รู้จะเรียนได้ไงนะฮะ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 2-3 วันก่อนแล้วโลกโซเชียลรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆเผยแพร่นั่นก็คือเด็กนักเรียนโรงเรียนช่างกลแห่งหนึ่งเนี่ยได้ทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนกางเกงขาสั้น โรงเรียนช่างแห่งนั้นชื่อกรุงเทพช่างเด็กขาสั้นชื่อปทุมคงคา
ฟันเด็กแขนเกือบขาด อืม
ฟันเขาบริเวณหน้าตรงข้ามวัดแม่นาคอะ
อ่าฮะ
วัดมหาบุตรอะใช่ไหม
ค่ะที่บางกะปิ
จนแขนเขาเกือบจะขาดนะครับแขนซ้ายตอนนี้เนี่ยติดตามตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้วนะคุณอัญชลีพร
ค่ะ
นะ คนที่ก่อเหตุทั้ง สองคนเนี่ย ชื่อนายชยานันท์คุระสุขอายุ19ปีอันนี้เป็นคนฟัน
ค่ะ
ส่วนไอ้คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ซ้อนมาเนี่ยเป็นแค่เยาวชนอายุ16ปี
ค่ะ
สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะอะไรคะ
ชยานันท์บอกว่าเพราะเด็กนักเรียนโรงเรียนปทุมคงคาเด็กนักเรียนโรงเรียนปทุมคงคานะ
อืม
ไปพ่นสีทับชื่อโรงเรียนเขาพ่นสีทับป้ายโรงเรียนเขา
อืม
เจอเด็กปทุมคงคาที่ไหนก็เลยทำร้ายร่างกายไม่เกี่ยวกับน้องคนที่ถูกฟันเลยนะไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีของช่างกลปทุมวันและช่างกล
อืม ค่ะ
กับโรงเรียนอุเทนถวาย
อุเทนถวายค่ะ
ตีกันจนมีเหตุได้รับบาดเจ็บ1คนแล้วก็เสียชีวิต1คนเป็นเด็กอุเทนถวายตอนนี้ ช่างกลปทุมวันปิดโรงเรียนถึงวันที่6สิงหา
แล้วอุเทนถวายนั่นล่ะ
อุเทนถวายปิดอยู่แล้ว คืออย่างนี้
ค่ะ
เหตุการณ์ในเน็ตเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้น
ค่ะ
สองโรงเรียนนี้อยู่ใกล้ๆกันโรงเรียนหนึ่งอยู่ตรงข้ามมันอยู่ตรงข้ามมาบุญครองทั้งสองอันแต่อยู่คนละข้างกันถูกไหม
อยู่ ไม่ใช่ปทุมวันอยู่ตรงหน้าสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่ก็คือตรงข้ามมาบุญครองฝั่งนู้น
อุเทนอยู่นู่นหน้าจุฬา
อุเทนอยู่ฝั่งนี้ สองโรงเรียนนี้เขามีประเพณีที่แปลกๆหน่อยคือถ้าโรงเรียนคู่ปรับ
ค่ะ
เป็นวันสถาปนาโรงเรียนตัวเองเนี่ยจะปิด
ค่ะ
ไม่ใช่โรงเรียนสถาปนาปิดนะเช่นช่างกลปทุมวันสถาปนา1สิงหา
อือฮึ
อุเทนจะปิดคร่อมเวลาคือก่อนสถาปนาและหลังสถาปนา2อาทิตย์
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อไปดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าทั้งที่โรงเรียนอุเทนถวายปิด แต่กลับมีนักเรียนของอุเทนถวายเนี่ยไปยืนอยู่ตรงสถานีรถ BTS
ค่ะ
ในชุดเต็มยศนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นแต่ตอนนี้ทั้งสองกรณีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่โรงเรียนทุกฝ่ายกำลังหาวิธีแก้ไขกันอยู่นะฮะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้าของข่าวต่างๆในช่วงหน้านะคะช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะ